ทำไมไม่รับติดตั้งเฉพาะจุดอธิบายอย่างนี้ครับ ต้นทุนของการทำงานของเราเนี่ยคือเวลานะครับการติดตั้งนาฬิกาแต่ละเรือนนะครับมันจะมีขั้นตอนมากมายเลย เริ่มตั้งแต่การตรวจรับนาฬิกานะครับตรวจสอบรอยนาฬิกานะครับ ทำความสะอาดนาฬิกาแล้วก็ถึงไปสั่งตัดฟิล์มเพื่อมาติดนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดแค่บางจุดนะครับ ต้นทุนพวกนี้ มันเอามารวมในราคาแล้วเนี่ยราคามันจะสูงพอราคาสูงเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็จะรู้สึกว่า ผมติดแค่จุดเดียวเอง2จุดเองทำไมมันถึงแพงจังอะไรเงี้ยครับเราก็เลยยกเลิกการขายติดเฉพาะจุดไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนของเราทั้งหมดนะครับคือเวลาสมมุติว่าติดทั้งเรือนนะครับติดทั้งเรือนเลยเนี่ยใช้เวลารวมกันทั้งหมดเนี่ย2ชั่วโมงติดเฉพาะจุด1จุดนะครับก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง เพราะว่าขั้นตอนที่เราเสียเวลาที่เราใช้เวลาแบบเขามากๆก็คือการตรวจนาฬิกาตรวจรับนาฬิกาตรวจเอกสาร ตรวจรอยนาฬิกานะครับสื่อสารพูดคุยกับลูกค้านะครับเตรียมฟิล์มตัดฟิล์ม เก็บรายละเอียดถึงส่งมอบและนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงไม่ติดเฉพาะจุดนะครับ